ขยะ ถุงพลาสติก ยางรัดโฟม เปรียบเสมือนยาพิษของฟาร์มแพะแกะนะครับ ทำไมผมพูดงั้นครับ นะครับ มีแต่แพะแกะนะครับเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะขยะพวกนี้นะครับไม่ย่อยนะครับ เป็นเหตุ ของการตายของแพะแกะจำนวนมากนะครับ มันกินไปได้ยังไงครับเป็นถุง สาเหตุหลักๆก็คือข้างในมันมีอาหารนะครับ ข้างในมันมีเศษอาหารอยู่มันได้กลิ่นอาหาร นะ พอมีเศษอาหารอยู่ มันได้กลิ่นอาหารก็พยายามจะเข้าไปกิน มันก็ต้องกัดพลาสติก ต้องกัดโฟมเข้าไปนะครับ ถ้ามันกลืนเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ไม่ย่อย แต่ไม่ตายทันทีนะครับ ไม่ย่อยแต่ไม่ตายทันที เพราะว่า มันจะอยู่ในกระเพาะอาหารนะครับ อยู่ตลอดไปครับเพราะมันย่อยไม่ได้ เพราะแพะแกะมันต้องย่อยเป็น เม็ดออกมานะครับ มูลแกะมันมูลแพะ จะเป็นเม็ดออกมานะฮะนี่มันย่อยไม่ได้ปุ๊บมันจะติดค้างอยู่ในกระเพาะอาหาร ต้องระวังที่สุดเลยนะครับ นะ แค่ผมถือมาเนี่ยมันได้กลิ่น ตามเลยนะครับ มันมี ลูกแกะร้อง <laughs> มันคลอดเยอะครับช่วงนี้ คลอดเยอะมาก เป็นคิวของการคลอดครับเลยหน้าฝนมาเนี่ยคลอด ติดต่อกันเลยวันทุกวันครับวันละตัวสองตัว นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่อง ให้ระมัดระวังเรื่องถุงพลาสติก ยางรัด แล้วก็โฟมนะครับ อย่าให้มันกินเข้าไปเด็ดขาดยิ่งกว่ายาพิษนะครับ ไม่ย่อย นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เจ็ด หก หก สอง สอง ช่องผู้กองบอกมาครับสวัสดีครับ